สวัสดีครับ ผมชื่อเร็ว เด็กชายปรวิน ยศแดง ปรวินมีความหมายว่าผู้มีเป้าหมาย ผมอยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบเก้าและจะมาเล่าเรื่องพญาไก่ครับ เป็นนิทานชาดกเรื่องสั้นที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปรารภถึงพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ที่ต้องการสึกเป็นอย่างมาก จึงได้สาธยายนิทานให้ฟัง เมื่อหนึ่งมีพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นไก่ป่าและมีบริวารหลายร้อยตัว วันหนึ่ง แมวตัวหนึ่ง มักจะใช้อุบายหลอกล่อเอาไก่ป่าไปเป็นอาหารอยู่เสมอ เมื่อพญาไก่รู้ จึงได้สั่งให้บริวารไม่ให้ไปอยู่ใกล้ที่อยู่ของมัน ผ่านไปหลายวัน แมวไม่เห็นไก่มาแถวที่ตนเองอยู่ จึง จึงย่องไปหาไก่เสียเองและได้เจอกับพญาไก่ป่า ก็ใช้อุบายหลอกล่อ แต่พญาไก่ไม่หลงกล นางแมวเอาผิดหวัง จนตนต้องหนีไปและไม่กลับมาอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีปัญญาย่อมรู้เท่าทันเหตุการณ์และรักษาตัวเองให้รอดพ้นจากศัตรูได้ สวัสดีครับ